สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของการสร้างคำนำไปใช้นะคะ และเรายังอยู่ในเรื่องของประโยคนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะเป็นเรื่องของประโยคความรวมค่ะ นักเรียนลองสังเกตประโยคนะคะที่บนหน้าจอนี้นะ เธอจะกินข้าวหรือขนมนะคะ มี2ประโยคนะคะ ประโยคที่1 เธอจะกินข้าวหรือขนม ประโยคที่2ก็คือตั๊กเป็นดาราและนักร้องนะคะนักเรียนสังเกตสิว่ามันเป็นประโยคความรวมอย่างไร และมันแตกต่างจากประโยคสามัญหรือประโยคความซ้อนอย่างไรที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะลองสังเกตนะคะ ประโยคที่1นะคะ และประโยคที่2นะคะ สังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย เธอจะกินข้าวหรือขนมใช่ไหมคะ สังเกตคำว่าอะไรคะคำว่าหรือใช่ไหมเอ่ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการ มีตัวอะไรคะ มีตัวเลือกใช่ไหมคะ เธอจะกินข้าวนะคะ เธอจะกินขนมนะคะเป็นประโยคความรวมแล้วนะคะ แต่เป็นประโยคความรวมในลักษณะของตัวเลือกนะคะ คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปประโยคที่2ตั๊กเป็นดาราและนักร้องอย่าลืมนะคะนิดนึงประโยคความรวมจะต้องมีคำเชื่อมนะคะ ตั๊กเป็นดาราและนักร้อง คำไหนเอ่ยคำที่เป็นคำเชื่อมกันก็คือคำว่าและนะคะ ทีนี้แตกต่างจากข้อ1แล้ว ข้อ1เป็นลักษณะของตัวเลือกใช่ไหมคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะข้าวหรือขนมจะกินอะไรดีนะคะ2เนี่ยคนคนเดียวกันนะคะ แต่เป็นทั้ง2อย่างนะคะ เป็นดาราแล้วก็เป็นนักร้องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำไมเอ่ย ประโยคความรวมที่มีลักษณะเป็นไงคะ เป็นไปในใจความทำไมเอ่ยใจความเดียวกันนะคะ ใจความเดียวกันนั่นเองเนาะโอเคต่อไปนะคะ เราลองมาดูกันเลยว่าประโยคความรวมนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ ประโยคความรวมก็คือประโยคนะคะที่นำประโยคความเดียวนะคะ ความเดียวนะ ตั้งแต่2ประโยคนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เธอจะกินข้าว เธอจะกินขนมนะคะ คือใส่คำว่าหรือเข้าไปก็คือนำเขามาทำไมนะคะนำเขามารวมกันนั่นเอง เหมือนกับ2ก็คือ ตั๊กเป็นดารานะคะ และนักร้องนะคะ ประโยคแรกคือตั๊กเป็นดารา ประโยคที่2ก็คือตั๊กเป็นนักร้องนะคะอันนี้ก็คือนำมารวมกันโดยที่เขาใส่อะไรเข้าไป คำเชื่อมนะคะ หรือคำสันธานลงไปนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ โดยใช้คำสันธานนี่ไงนะคะ รู้เนาะคำสันธานคืออะไรก็คือคำเชื่อมนั่นเองนะคะ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ ใส่คำเชื่อมลงไปไม่ให้เกิดความสับสนนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของประโยคความรวมนะคะ ต่อไปนะคะ โครงสร้างของประโยคความรวมมีอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยประโยคความเดียวนะคะประกอบไปด้วยคำสันธานหรือคำเชื่อมนั่นเองนะคะ ประโยคความเดียวนะบวกประโยคความเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่1และประโยคที่2ใช่ไหมคะนำเขามารวมกันเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นประโยคความรวมนั่นเองนะคะ ก็เกิดเป็นประโยคความรวมตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งประโยคที่1แล้วก็ประโยคที่2ขาดไม่ได้เลยก็คือคำสันธานนั่นเองนะคะนำประโยค2ประโยคมารวมกันนะคะ ให้เป็น ประโยคความรวมนะคะอันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างของประโยคความรวมนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ ลองมาดู ฉันอ่านหนังสือแต่น้องเล่นตุ๊กตา นะคะ เกิดความอะไรกันแล้ว ขัดแย้งกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนค่อยๆสังเกตไปนะคะ ว่ามิตรพูดถึงประโยคความรวมที่มีลักษณะใดบ้างนะคะอันแรกคือเลือกใช่ไหมคะ เลือก อันที่2คือคล้อยตามใช่ไหมคะ คล้อยตามเหมือนกันนะคะ อันที่3ก็คือทำไมคะ แต่ขัดแย้งแล้วนะคะโอเค ฉันอ่านหนังสือแต่ น้องเล่นตุ๊กตา ประโยคที่1ฉันอ่านหนังสือ ประโยคที่2น้องเล่นตุ๊กตานะคะนำมารวมกันนะคะ บอกแล้วว่าโครงสร้างของประโยคก็คือ ประโยคที่1แล้วก็ประโยคที่2นะคะ โดยมีคำเชื่อมนะคะ มารวมกันให้เป็นประโยคความรวมนั่นเองนะคะ ก็คือฉันอ่านหนังสือแต่น้องเล่นตุ๊กตานะคะคำสันธานหรือคำที่เชื่อมประโยคกันก็คือคำว่าแต่นั่นเองโอเค ต่อไปนะคะ น้องชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่ฉันชอบกินเกาเหลา ประโยคที่1ก็คือ น้องชอบกินก๋วยเตี๋ยว ประโยคที่2ก็คือ ฉันชอบกินเกาเหลานะคะคำเชื่อมคำสันธานของประโยคก็คือคำว่า อะไรคะคำว่าแต่นั่นเองเนาะนี่ก็คือจะเป็นประโยคที่1นะคะ ฉันชอบกินเกาเหลาก็คือจะเป็นประโยคที่2นำเขามารวมกันบวกกันนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของประโยคความ รวมนั่นเองต่อไปนะคะ ถ้าเธอตั้งใจเรียนก็จะทำข้อสอบได้นะคะอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรกันแล้ว เป็นเหตุตามด้วยเลยคะ เป็นผลใช่ไหมเอ่ยนะคะ เหตุยังไงคะนี่ไง ถ้าเธอตั้งใจเรียน ถ้าเธอตั้งใจเรียนนะคะ ก็จะทำข้อสอบได้นะคะคำเชื่อมคือคำว่าอะไรลูก ก็ใช่ไหมคะก็จะนะคะ ก็คือคำว่าก็ ประโยคที่1ก็คือถ้าเธอตั้งใจเรียน ประโยคที่2ก็คือทำข้อสอบได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมันจะเป็นประโยคความรวมในลักษณะของเหตุและผลนะคะ ตามกันมา โอเค ต่อไปนะคะ ลักษณะของประโยคความรวมเมื่อกี้มียกตัวอย่างไปกี่ประโยคเอ่ย1ประโยค2ประโยค3ประโยคใช่ไหมคะแล้วก็ย้อนมาตรงนี้ตรงแรกเลยนะคะ ที่เธอจะกินข้าวหรือขนมตักเป็นดาราและนักร้องนะคะเราลองมาดูลักษณะของเขานะคะ ลักษณะของประโยคความรวมเป็นไงนะคะ1ประโยคความรวมนะคะเชื่อมคำนะคะเชื่อมความนะคะที่คล้อยตามกันลองนึกสิ ตักเป็นดาราและนักร้อง เป็นแบบไหน ฉันน้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวแต่ฉันชอบกินเกาเหลาเป็นแบบไหนลองดูนะคะประโยคความ2ประโยคความรวมนะคะเชื่อมความขัดแย้งกันนะคะเชื่อมความขัดแย้งกันต่อไปนะคะ3ประโยคความรวมนะคะเชื่อมความเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกันมีตรงไหนไหมที่มียกตัวอย่างไปที่มันเป็นเหตุและมันเป็นผลกัน4ประโยคความรวมนะคะเชื่อมความให้เลือกนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะก็ลองนึกซิอันไหนที่มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอันไหนที่มันเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกันอย่างเมื่อกี้เลยยกตัวอย่างไปย้อนไปลองนึกเองนิดหนึ่งนะคะ โอเคเราลองมาดูนะคะทีนี้ประเภทที่1ประโยคความรวมนะคะเชื่อมความคล้อยตามนะคะคล้อยตามกันนะคะก็จะมีคำว่าและ ทั้งและแล้วก็แล้วจึงนะคะแล้วจึงแล้วก็พอก็นะคะอันนี้ก็จะเป็นประเภทที่1ลักษณะที่1ก็คือประโยคความรวมนะคะที่เชื่อมความคล้อยตามกันนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบได้ยัง อันนี้จำได้ไหมเอ่ย ตัก เป็น ดารา และ นัก ร้อง เพราะฉะนั้นเจอคำว่าอะไรคะ คำว่าและก็คือทำไมคะ คล้อยตามกันนะคะคล้ายกันนะคะก็จัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมเชื่อมความคล้อยตามกันนั่นเองนะคะต่อไปประเภทที่2ประโยคความรวมเชื่อมความขัดแย้ง ก็จะมีคำว่าแต่แต่ก็แต่ทว่าถึงก็ เจอประโยคไหนไหมที่เรายกตัวอย่างกันไป น้องชอบกิน น้อง ชอบ กิน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว แต่ ฉัน ชอบ กิน เกาเหลา เจอคำว่าอะไรคะคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าแต่นะคะประโยคที่หนึ่งก็คือน้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวประโยคที่สองก็คือฉันชอบกินเกาเหลานำเขามาเชื่อมกันนะคะ คำว่าแต่ก็จัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมที่เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะโอเคต่อไป ประโยคความรวมเชื่อมความเป็นเหตุ แล้วก็เป็นผลกันนะคะก็จะมีคำว่าเพราะมีคำว่าดังนั้นจุดๆจึง เพราะฉะนั้นจุดๆจึง เมื่อกี้เจอไหมประโยคที่มันเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกัน ประโยคนี้ใช่ไหมเอ่ยถ้าเธอ ตั้งใจเรียน ถ้าเธอตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ใช่เมื่อกี้ย้อนประโยคไปนิดนึง เพราะอะไรนะคะ ไม่ใช่ถ้าเธอ เพราะเขา เพราะ เขา ตั้งใจ เรียน จึง สอบ ได้ นะคะเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกันใช่ไหมคะ เพราะใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เขาตั้งใจเรียนจึงนะคะ จึงสอบได้นะคะ นี่ก็คือเป็นเหตุเป็นผลกัน เหตุคืออะไร ตั้งใจเรียนนะคะ ผลที่ตามมาคือทำไมเอ่ย สอบได้นั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ 4 ประโยคความรวมนะคะ เชื่อมให้เลือกระหว่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีคำว่าหรือ หรือจะมีคำว่ามิฉะนั้นนะคะ หรือไม่ก็นะคะ แล้วก็คำว่าไม่ก็นั่นเอง ก็จะใช้ 4 คำนี้ด้วยกันนะคะ ประโยคความรวมนะคะ ที่เชื่อมให้เรานั้น เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอจะไปบิ๊กซี หรือจะไปตลาด เอาเลือกจะไปไหนใช่ไหมคะ ประโยคที่1ก็คือเธอจะไปบิ๊กซี ประโยคที่2ก็คือเธอจะไปตลาดนะคะ ใส่คำเชื่อมไปคือคำว่าหรือให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะไปไหน ยกตัวอย่างนะคะ เธอ จะ ไป บิ๊กซี หรือ ไป ตลาดนะคะประโยคแรกก็คือเธอจะไปบิ๊กซี ประโยคที่2ก็คือเธอจะไปตลาดให้เลือกนะคะ คือคำว่าหรือนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของประโยคความรวมนะคะ ที่เชื่อมนะคะ ให้เรานั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองโอเค ต่อไปนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ประโยคความรวมอันนี้นะคะ เป็นทริค ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกันก็คือข้อที่เขาตั้งใจเรียนเขาถึงสอบได้คะแนนดีนะคะ ประโยคที่เป็นเหตุจะมาก่อนผลเสมอนะคะ เหตุก็คืออะไรอ่ะ เขา ตั้งใจเรียนใช่ไหมเอ่ยนะคะ ผลที่ตามมาก็คือเขาทำไมคะ สอบ ได้นั่นเองโอเค ต่อไปนะคะ สุมาลีและจินดาเรียนยุวกาชาดเหมือนกันนะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าและ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความรวมที่มีลักษณะทำไมคะ คล้อยตามนั่นเองต่อไปนะคะ ฉันรักเขามาก แต่ว่าเขากลับไม่รักฉันเลย ประโยคหนึ่งก็คือฉันรักเขามาก สองก็คือเขากลับไม่รักฉันเลย คำเชื่อมคือคำว่า แต่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของประโยคความรวมที่มีความขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ ต่อไปแก้วหรือไม่ก็ก้อยไปช่วยแม่ยกของหน่อยจ้ะ ประโยคที่หนึ่งก็คือแก้วไปช่วยแม่ยกของหน่อยจ้ะ ประโยคที่สองก็คือก้อยไปช่วยแม่ยกของหน่อยจ้ะ คำเชื่อมก็คือคำว่าหรือไม่ใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรเอ่ย ประโยคความรวมที่ มีลักษณะเป็นไงคะย้อนนิดหนึ่งจำได้ไหมเอ่ย อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้น นี่ใช่ไหมคะ ที่เราต้องทำไมคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะก็เป็นประเภทเลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใครก็ได้โอเค ต่อไป นะ นี่ซ้ำนะคะ ต่อไปเพราะเธอเป็นคนเห็นแก่ตัว จึงไม่มีใครคบค้าสมาคม สังเกตเลยเห็นคำว่าอะไรคะคำว่าเพราะคือคำว่าจึงใช่ไหมคะข้อสังเกตคือถ้าเป็นประโยคความรวมที่เป็นเหตุเป็นผลกันอะไรมาก่อน เหตุมาก่อนใช่ไหมคะตามด้วยผลบรรทัดแรกเป็นอะไรคะเป็นเหตุ บรรทัดที่2เป็นอะไรคะเป็นผล เหตุคือเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะที่ไม่มีคนคบก็คือเป็นผลนะคะที่มาจากอะไรนั่นเองมาจากเหตุนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งเหตุและผลประโยชน์ที่หนึ่งก็คือเธอเป็นคนเห็นแก่ตัว2ก็คือไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยนะคะคำเชื่อมก็คือคำว่าเพราะและคำว่าจึงนั่นเองนะคะก็จัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมนะคะที่มีลักษณะก็คือเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลกันนั่นเองต่อไปนะคะ ทรัพย์และสินเป็นลูกของเป็นลูกชายของพ่อค้าร้านพาณิชย์ ทรัพย์และสินคือชื่อคนนะคะไม่ใช่ทรัพย์สินนะทรัพย์คนที่1นะคะสินคนที่2นะคะเป็นลูกชายนะคะของร้านค้าพาณิชย์คือคำว่าอะไรคะ คำว่าคำชื่อคือคำว่าและนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคล้อยตามประโยคที่1คืออะไรทรัพย์เป็นลูกของชายพ่อค้าร้านพาณิชย์ประโยคที่2ก็คือสินเป็นลูกชายของพ่อค้าร้านพาณิชย์นะคะคำเชื่อมก็คือคำว่าและนั่นเองและจัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมที่มีลักษณะคล้อยตามกันนะคะต่อไปนะคะทั้งกัญชัยและรัชนนท์นะคะเป็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลสังเกตง่ายมากคำว่าอะไรลูก คำว่าและนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำเชื่อมนะคะจัดอยู่ในเพศไหน ไม่ไหนเอ่ย คล้อยคอยตามนั่นเองนะคะประโยคที่1ก็คือกัญชัยเป็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลประโยคที่2ก็คือรัชนนท์เป็นนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะนำมารวมกันนะคะเพราะมีลักษณะเป็นไงคะคล้ายกันนะคะเรียนอยู่ที่ไหนโรงเรียนวังไกลกังวลเหมือนกันเป็นนักเรียนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือจัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมที่มีลักษณะคล้อยตามนั่นเองต่อไปนะคะฉันเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่เชื่อ ประโยคที่1คือฉันเตือนแล้วประโยคที่2คือเขาไม่เชื่อใช่ไหมคะมีคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าแต่ใช่ไหมคะคำว่าแต่เป็นคำเชื่อมใช่ไหมคะก็คือเป็นคำสันธานในประโยคนี้นะคะแต่ก็คือมีความทำไมกันแล้ว ไม่เหมือนกันแน่นะคะคือจัดอยู่ในเพศของความรวมที่มีลักษณะเป็นขัดแย้งกันนั่นเองโอเคต่อไป คุณชอบดนตรีไทยหรือดนตรีสากล ประโยคที่1ก็คือคุณชอบดนตรีไทยประโยคที่2ก็คือ ชอบดนตรีสากลนะคะชอบอันไหนนะคะก็คือคำว่าคำเชื่อมคือคำว่าหรือนะคะอันนี้ประเภทไหนเอ่ย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะจัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองโอเคต่อไปนะคะเขามีความเพียรพยายามเขามีความเพียรมากเพราะฉะนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จ สังเกตเห็นไหมเอ่ยมีจุดสังเกตก็คือ อะไรมาก่อนเหตุกับผลเหตุมาก่อนใช่ไหมคะผลจึงตามมาเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำเชื่อม อันนี้คือคำเชื่อมนะคะจัดอยู่ในประเภทของประโยคความรวมที่มีเหตุและผลนะคะเขามีความเพียรพยายามมากคือเหตุ เขาจึงประสบความสำเร็จคือผล ประโยคที่ 1 เขามีความเพียรพยายาม ประโยคที่ 2 ก็คือเขาประสบผลสำเร็จ